สวัสดีครับ ทุกคนได้ยินไหม ไมค์ผมใกล้จะแบตหมดแล้ว แต่วันนี้ผมจะมาสู้กับ แอด ผมจำชื่อไม่ได้ช่างแม่ง มาทุกคนมาเริ่มเลย ไมค์ผมก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะเพราะว่าไมค์ผมใกล้แบตหมดแล้ว รีบๆมาทุกคนก่อนที่ไมค์ผมจะแบตหมด เร็วสิ ฮ่าฮ่าตายแน่ แป๊บนึงนะคนมาเริ่มเลย ไม่ต้องโชว์ครับ ไม่ต้องโชว์ มา เจ๊ ไม่รู้ว่ามันจะทำตรง ที่ ไม่อยากจะพูดไม่รู้ ต้องพูดบาย พูดบายฟูด and hello what the hell โอ้ เจ็บใจบ่ได้ ที่แตก โอ้ โอ้เจ็บ กูหลับกูยังแตกเลย ที่แตก คนไม่ผมใกล้ดับแล้ว ป๊อก แอะ โอ้ โอ้โหคืออะไร ไม่ผมใกล้แตกเลยทุกคน แล้วถ้าผม ไม่ผมก็คิดแล้วที่ผมแตก แอปเปิลตาออนตายซะ โอ้ย โอ้ โอ้ แล้วต่อย พูดมาเลย โอ้โอ้ โอ้หนุ่มนะ ขบ บายกูตายแล้ว จบ